นี่ก็บิวสดๆเลยเนาะ
อ่าเบี้ยวสดๆเลยอันนี้เพิ่งทำเพิ่งทำสีเสร็จ เดี๋ยวเขาก็เตรียมลอกกระดาษ
นี่ก็รื้อ รื้อหมดเลยนะครับ
Kini aku cantik sebagai bidadari, bidadari di hatimu.
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ วันนี้ หมูเห่าเครื่องบินครับจะพามาดู อู่รวมรักออโต้นะครับพิษณุโลกนะครับ นี่ผมจะพามาดูรถเกี่ยวหน่อยนะครับ อู่นี้เขาจะขึ้นชื่อมากเลยนะครับรถเกี่ยว ครับจะเป็นจ้าวช้างบิ้วใหม่นะครับ ดีเราได้ผ่านมาแล้วครับก็แวะดูหน่อยนะครับ นี่ครับ อู่นี้จะมีแต่จ้าวช้างเลยนะครับ ก็จะเป็นมือสองนะครับ ดีเห็นแต่ในเฟซนะครับวันนี้ก็ได้ผ่านมาที่ร้านครับ แวะมาดูที่อู่เลยนะครับ ดูตัวจริงนะครับ นี่ครับจะเป็นรถเกี่ยวจ้าวช้างนะครับ จ้าวช้างล้วนๆเลยนะครับ คันนี้ก็น่าจะบิวเสร็จแล้วนะครับ โอ้สวยๆเลยครับเหมือนใหม่เลยนะครับ นี่ครับใครสนใจก็มาดูได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น จ้าวช้างมือสองบิ้วใหม่นะครับ อยู่ที่ อู่รวมรักออโต้นะครับ ครับนี่บิวเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับช่วงล่างก็อะไรเขาก็ซ่อมให้ใหม่นะครับ โซ่โรลเลอร์ก็ใส่ใหม่ให้หมดนะครับ สเตอร์ล้อนำก็ใหม่นะครับ สวยๆเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้บิวนะครับตามสภาพก็ขายนะครับ หรือไม่ก็เลือกเสร็จก็ ให้ร้านบิวให้ก็ได้นะครับ นี่ก็บิวสดๆเลยเนาะ
อ่าเบี้ยวสดๆเลยอันนี้เพิ่งทำเพิ่งทำสีเสร็จ เดี๋ยวเขาก็เตรียมลอกกระดาษ
นี่ก็รื้อ รื้อหมดเลยนะครับ คันนี้ก็ จะปะผุเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ถึงขั้นตอนทำสีแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวตอนทำเสร็จก็น่าจะสวยเหมือนคันที่อยู่ข้างหน้านะครับ มีโชว์อยู่คันหนึ่งครับ เมื่อกี้ผมก็ ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ
Ini aku cantik sebagai bidadari, bidadari di hatimu. Sayangku, lakukanlah diriku seperti seorang ratu, ingin dimanja kamu. Emang lagi cantik, emang lagi cantik. Sayangku, ini aku cantik sebagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei sayangku, lakukanlah diriku seperti seorang ratu, ingin dimanja kamu. Sayangku, ini aku cantik sebagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei sayangku, lakukanlah diriku seperti seorang ratu, ingin dimanja kamu. Kamu lagi manja,
โอ้นี่ก็เป็นเครื่องนะครับ อะไรก็ถอดทำอย่างนี้เลยนะครับ แยกชิ้นเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ สุดยอดมากเลยครับ โอ้นี่ นี่ครับ ถอดมายิงสีทีละชิ้นเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะพาดูนะครับวันนี้ นี่ครับ ถอดเป็นชิ้นๆเลยนะครับ มาทำสีใหม่ มาบิ้วใหม่นะครับ โอ้สุดยอดมากเลยครับ นี่ครับ ปั๊มก็ทำสีให้ใหม่นะครับ โอ้ ดูครับ ถอดมาเป็นชิ้นๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำสีใหม่นะครับ แล้วก็ ใส่หนวดกุ้งให้ใหม่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ โอ้ เขาไม่ได้ทำทั้งคันนะครับเขาถอดมาทำทีละชิ้นละชิ้นนะครับ อันนี้ก็ รื้อทำใหม่นะครับ นี่ครับ ก็น่าจะเป็นเจ้าช้างเหมือนกันนะครับ ก็รื้อมา ทำให้ทีละชิ้นเลยนะครับตรงไหนที่มันชำรุดนะครับ เราก็จะเห็นครับ เหล็กตรงไหนผุตรงไหนพังครับ เอามาทำใหม่เลยนะครับ โอ้ใส่ใจทุกขั้นตอนมากเลยครับอู่นี้ นี่ครับคันนี้ก็ รื้อหมดเลยนะครับ ชำแหละอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำเข้าไปใหม่ทีละชิ้นละชิ้นนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นห้องตู้นวดนะครับตรงนี้ รื้อหมดเลยนะครับ คานตรงไหนที่มันผุมันพังนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นลูกนวดนะครับ ก็จะใส่นิ้วให้ใหม่นะครับ ดูตรงไหนมันพังก็ทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เปลี่ยนแต่นิ้วนวดก็ใช้ได้ครับตัวนี้ ก็จะมีบริการเช็คปั๊มด้วยนะครับ นี่ครับเบอร์โทรครับ ราคารถเกี่ยวราคา อะไรก็โทรมาสอบถามได้นะครับ นี่ครับถ้าทำเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ คันนี้คือเขาทำเสร็จแล้วนะครับพร้อมขายนะครับ ฝั่งโน้นก็ขายตามสภาพก็ขายนะครับหรือถ้า จะให้ร้านบิ้วให้ก็ได้นะครับฝั่งโน้น ถ้าพศเยอะหน่อยก็ถูกลงหน่อยนะครับแต่ถ้าพศไม่เยอะก็ ราคาก็จะแพงขึ้นมานะครับตามพศนะครับ ก็ที่ร้านก็ รับ ซ่อมปั๊มมอเตอร์ด้วยนะครับเช็คปั๊มนะครับ ราคาผมถามแล้วก็ไม่แพงมากนะครับ เบอร์โทรก็ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับถ้าใคร สนใจหรือข้องใจก็โทรมาถามได้นะครับ นี่ครับร้านจะอยู่ติดแยกตรงนี้เลยนะครับ ไม่รู้เรียกแยกอะไรนะครับลืมแล้วนะครับ ครับ มองมาก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ก็ชื่อร้านนะครับเป็นรวมรักออโต้นะครับ แล้วก็มองมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีรถเกี่ยวจอดเต็มเลยนะครับ นี่ผมก็มาถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ รู้เรื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณคนที่ติดตามด้วยนะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืม กด ติดตาม ช่องด้วยนะคะ บายบาย Dari hatimu, diriku, seorang ratu, ingin dimanja kamu, kamu lagi manja, ingin dimanja, ingin berduaan dengan dirimu saja, emang lagi.